สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ ลัคกี้ดอร์ chanel อีกนะคะ วันนี้ก็จะมา เอาใบไม้เนี่ยค่ะ เก็บไว้นานและสะสม แล้วก็เอามาทำปุ๋ยหมัก เอามาทำดินน่ะแหละค่ะ แล้วก็จะเอาไว้ปลูกต้นไม้ นี่ก็ตะกร้า ตะกร้าทีนี้รูมันใหญ่หน่อย ตะกร้านี่ไม่ได้ซื้อนะคะ พอดี พี่ๆแถวบ้านเขาขายของอยู่ เขาก็ใส่ของมา เขาไปซื้อของสี่มุมเมืองมาขายค่ะ เนี่ยโฟมก็เหมือนกัน เขาก็ให้มา ก็ว่าจะเอามา ทำ ที่ปลูกต้นไม้ ทีนี้มันรูใหญ่มาก ต้องเอากระสอบ กระสอบเปื่อยๆพังๆนี่แหละค่ะ เอารองไว้หน่อย น้ำ แต่น้ำมันก็น่าจะ ถ่ายเทได้ดีอะค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมา เอาดินใส่กัน เดี๋ยวนะคะ ก็เอาดินใส่ โอ้ ไม่ได้เอาจานมา ค่ะ ไปเอาจานมา ความจริงแล้ว อันใบไม้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ ละลายเป็นดินไปซะหมดนะคะที่แต่ทีนี้ที่ตรงเนี้ยต้องการจะเอาไว้วางแค่ใต้ต้นไม้เงี้ย เมื่อวานต่อแค่ไว้ ก็อยากจะเอาไปไว้วาง ใส่ดินก่อน เนี่ยเราใส่ดินให้หลายๆตะกร้า เอาใส่อันที่มันไอ้นี่ไปก่อน ที่มันยังไม่ค่อยเปื่อยอย่างเงี้ย มันยังเป็นอย่างนี้อยู่เนาะ มันยังไม่เปื่อยเนี่ย ใส่ไปก่อน แต่ข้างล่าง ข้างล่างเปื่อยแล้ว ข้างล่างเป็นดินดีแล้ว ใส่ไป เอาไว้ปลูกต้นไม้ วันนี้ ไม่ได้เอาถุงมือด้วย อ้าวไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ต้องใช้ ใส่ไปไว้ก่อน มันก็รั่วออกไปมั่งแหละ ตะกร้ามันใหญ่เหลือเกิน เดี๋ยวเราใส่ให้เต็มไปก่อน อืม ตรงไหนนั่นก็ ลานั้นเราก็ใช้ปลูกไอ้นี่ได้ ไม้ทำให้มันแน่นๆ เดี๋ยวมันก็ละลายไปอีก เดี๋ยวลานั่นก็ค่อยเอาไป ปลูกต้นไม้ ปลูกผักกาดอะไรแบบเนี้ย ก็ก้าละสามสี่กอ สามสี่ต้น ปลูกไป ยังไม่เห็นเนาะ จะให้ดูว่าดินมัน เยอะ ขนาดไหน เนี่ยเยอะเป็นกองเลยไอ้ตรงเนี้ยนะมันก็จะยุ่ยหน่อยละเนี่ย อันนี้ยุ่ยหน่อยละเนี่ย ดีอยู่นะอันนี้ฝนตกแล้วเนี่ย ดูสิฝนตก ฝนตกแล้วแต่ไม่เป็นไรอยู่ใต้ร่ม ไม่มีฟ้ามีแต่ฝน อืม ตั้งไว้ก่อน อืม ใส่ไป ใส่ไปแล้วก็แล้วเราพร้อมปลูกเมื่อไหร่แล้วก็ค่อยปลูกมัน เลือกเศษหินออกเพราะตรงเนี้ยแต่ก่อนนั้นมันเขาทำ เขาเอาหินมาลงซื้อหินคุกหินอะไรมาลงแล้ว มันก็กลายเป็นหินเยอะ เวลาหมักอะไรแล้ว มันก็ มีหินปนเอาออกไป ไม่เป็นไรมีหินมั่งดินโป่งดี มันไม่แน่นถ้าดินล้วนๆอ่ะ ไม่มีเศษอะไรเลยนะ มันแน่น รากมันก็ชอนชัยไปไม่ค่อยได้ ดินแน่น เนี่ย แล้วจะเอาที่ไงแล้ว มาหมักไว้ตรงนี้ ที่มันก็ไม่ได้ จะไว้นั่งลมเย็นๆกลางวันมันจะร่มหน่อย เย็นๆก็ร่ม ไว้นั่งทำอะไรได้ต่อแค่ไว้แล้วนะอันหนึ่ง เศษไม้นั่นแหละ เขา ให้มา ให้ทั้งนั้น รายช่องเรา จะประหยัดที่สุดอะไรที่ประหยัดที่ไม่ต้องใช้เงินก็อันแหละ อย่าไปลงทุนมันเยอะ ลงทุนเยอะแล้วมันท้อเนาะ เราไม่ได้ว่า ทำเป็นอาชีพ ทำไว้กินไว้ใช้ แค่นั้นเราไม่ต้องเนี่ยเต็มแล้วเห็นไหมเนี่ย ร่วนดีไหมแล้วทีนี้เราก็ เราน่าจะเอาผักมาลงลงลงไว้ ทำไว้อย่างเงี้ยทำไว้เยอะๆ เอาไปตั้งก่อนเนาะ ค่อยๆทำไปก็ให้ดูนี่ก่อน เนี่ยนะเดี๋ยวเราก็จะใส่ให้เต็มหมดนี่เลยค่อยๆทำไปเรื่อยๆเพราะไงมันต้องย้ายย้ายตรงนี้แน่นอน แล้วตรงนี้ก็ แต่ก่อนนะ หญ้าขนเนี่ย หญ้าขนเยอะเยอะเยอะมากเลยขึ้นมายันนี่เลย ก็ ถากลงไปเอาขึ้นไม่ไหวหนัก แล้วก็เดี๋ยวจะ ทำตรงนี้ให้เป็นสันๆริมๆอย่างนี้นะ เราจะทำให้เป็นริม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 พวนให้ดีแล้วก็จะจะย้ายพวกเนี่ย ผักกาดเนี่ยมันหวานนะหวานเม็ดครึ่งถุงซื้อมาถุงละสิบบาท นะ พอมาหวานมันก็จะขึ้นเยอะเกินไปเนี่ยหวานแค่ครึ่งถุงก็ถ้าเราคิดเป็นเงินก็ห้าบาท ห้าบาทแล้วเราก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะย้าย จะให้ห่างหน่อย นะดินนี่ก็ดินร่วนเนี่ยก็ดินแบบนั้นแหละเอามาใส่ เนี่ยร่วนเป็นใบไม้